จะเป็นยังไงครับเมื่อมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งสตรีม game โดยไม่นอน 5 วันครับจนเกือบตายฮะและเขาทำแบบนั้นทำไมเพราะอะไรหรือเขาเป็นแค่คนบ้าคนหนึ่งที่ไม่รักชีวิตตัวเองและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่น game ได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด100 บาทเลยครับผม อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอาชีพสตรีมเมอร์เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมมากครับในคนรุ่นใหม่แต่การเป็นสตรีมเมอร์มันก็ไม่ได้ง่ายครับเพราะต้อง entertain คนดูคุยกับคนดูทำให้คนดูสนุกสนานไปกับการสตรีมของตัวเองและการเป็นสตรีมเมอร์นะครับไม่ใช่แค่สตรีม game เพียงอย่างเดียวยังมีสตรีมเมอร์ที่เป็นสายท่องเที่ยวสายทำอาหารสายออกกำลังกายและสาย entertain คนดูครับทุกคนยังจำข่าวนี้ได้ไหมครับที่มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งครับที่สตรีมตอนตัวเองนอนอยู่ฮะและให้คนดูเนี่ยส่ง donate มาปลุกครับเรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นที่ฮือฮากันอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับกับสตรีมเมอร์ที่นอนแล้วให้คน donate เนี่ยมาปลุกตัวเองตื่นครับผ่านไปเพียงแค่คืนเดียวก็รับเงินหลายแสนหลายล้านบาทครับและผมก็ได้ไปเจอสตรีมเมอร์คนหนึ่งครับที่พี่แกคิดอะไรไม่รู้ครับอยากจะทำเรื่องบ้าๆขึ้นมาครับสตรีม game 5 วันโดยไม่นอนครับในตอนที่ผมได้อ่านข่าวนี้ครั้งแรกนะครับผมก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเรื่องราวนี้แม่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างบ้ามากๆครับคนบ้าอะไรวะจะสตรีม game 5 วันโดยไม่นอนร่างกายจะไหวเหรอวะไม่กลัวตายไงไม่กลัวหัวใจวายคาสตรีมเหรอวะพอผมได้อ่านเหตุผลว่าเขาจะสตรีม game 5 วันโดยไม่นอนไปทำไมเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่าสตรีมเมอร์คนนี้เขาไม่ได้บ้าครับเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆครับคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากสตรีมเมอร์ที่มีนามว่าคริปโตเลสครับชื่อจริงๆของลุงแกเนี่ยก็คือจัสตินครับเป็นอดีตนาวิกโยธินหน่วยงานลับครับลุงแกเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนครับซึ่งลุงจัสตินเนี่ยแกก็เคยไปรบในสงครามและหลังจากกลับจากสงครามนะครับแกก็ได้ปลดประจำการและส่งตัวกลับมาบ้านและหลังจากสงครามสงบลงแกก็ได้กลับมาบ้านซึ่งดูเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยสงบลงเลยคือภาพ flashback หลังสงครามครับเสียงปืนห่ากระสุนระเบิดเลือดซากเพื่อนที่นอนกองอยู่ภาพพวกนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของลุงจัสตินครับมันคือโรคอาการทางจิตโรคหนึ่งครับที่เรียกว่า PTSD ครับด้วยความที่ลุงแกเนี่ยเป็นโรคนี้นะครับลุงแกก็เลยอยากสตรีมเพื่อพูดคุยกับคนดูและอยากให้หลายคนตระหนักถึงความเลวร้ายของสงครามและด้วยการที่ลุงแกเนี่ยเป็นโรค PTSD จึงทำให้ลุงแกนอนไม่หลับครับมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากและมันมีผลกระทบต่อจิตใจของลุงแกมากครับโดยทหารผ่านศึกส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโรคนี้กันถ้านึกภาพไม่ออกนะครับหนังดังๆหลายๆเรื่องเนี่ยตัวเอกในหนังก็เป็นโรคนี้เหมือนกันครับซึ่งโรคนี้นะครับเกิดจากการพบเหตุการณ์ที่รุนแรงจนมีผลกระทบต่อจิตใจ โดยทหารผ่านศึกส่วนใหญ่เป็นโรคนี้ เพราะว่าทหารที่ต้องไปรบในศึกสงคราม ก็ต้องเผชิญกับระเบิด กระสุน การสู้รบ การเข่นฆ่า โดยอาการของโรคนี้ในทหารผ่านศึกก็คือจะเห็นเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจเหมือนกับวิดีโอ เป็นภาพฉายซ้ำซาก เช่น เศษเนื้อจากการระเบิด ร่างของเพื่อนที่ถูกศัตรูยิงตาย เศษเนื้อกระจายเต็มบนแผ่นดิน ซึ่งคนที่เป็นโรคนี้นะครับจะเห็นภาพพวกนี้แทบจะตลอดเวลาทุกครั้งที่หลับตาครับ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมาก ลุงแกก็เลยตัดสินใจนะครับจัดแคมเปญขึ้นมาครับ โดยจะสตรีม game 5 วันโดยไม่นอนครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงโรคนี้ โดยลุงแกก็บอกนะครับว่ามีหลายคนที่ทุกข์ทรมานกับโรคพวกนี้ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เป็นโรคนี้ต้องทรมานแค่ไหน และดิ้นรนจากความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ บางคนอาจไม่ได้นอนแค่วันเดียว แต่คนที่เป็นโรคนี้ไม่ได้นอนกว่า100 ชั่วโมงแล้ว โดยลุงแกนะครับก็ทำแคมเปญนี้ขึ้นมา และสตรีม game มาได้100 ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ เล่นทั้งเกม Apex Legends และเกม Atlas แต่ลุงแกนะครับก็สตรีมไปได้แค่ 103 ชั่วโมงครับ หรือประมาณ 4 วันกว่าๆครับ ลุงแกก็บอกว่ามีอาการหลอนเมื่อได้ยินเสียงดัง เริ่มมึนๆ และก็ขอปิดสตรีมลงก่อนครับ เพราะลุงแกเนี่ยยังอยากมีชีวิตต่อครับ ยังไม่อยากตาย และขอบคุณสตรีมเมอร์หลายคนครับที่เข้ามาดูและส่งคนดูให้ลุงแกครับ โดยการสตรีมครั้งนี้นะครับลุงแกไม่ได้เปิดรับบริจาคหรือว่า donate แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ยังมีคนใจดีครับมาบริจาคให้ลุงแกครับ ลุงแกก็บอกว่าจะเอาเงินพวกนี้ไปบริจาคให้การกุศลต่อไป และลุงแกยังบอกอีกนะครับว่าในวันที่ 23 สิงหานี้นะครับจะทำการสตรีมมาราธอนอีกครั้งหนึ่งและไม่ได้จะทำลายสถิติตัวเองนะครับแต่จะทำลายสถิติโลกไปเลย ก็คือจะเป็นการบอกเป็นนัยยะสำคัญนะครับว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยทรมานแค่ไหน ในตอนแรกที่ผมอ่านข่าวนี้นะครับผมก็คิดแค่ในใจว่าเป็นลุงบ้าๆคนหนึ่งหรือเปล่า ที่อยากจะสตรีมมาราธอนจะเอาชีวิตตัวเองเนี่ยเข้ามาแลกทำไม พอได้อ่านแนวคิดและสิ่งที่ลุงแกพูดเนี่ยทำให้ผมคิดได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ลุงแกทำเนี่ยเพื่อคนอื่นจริงๆครับผมคิดว่าลุงแกเนี่ยคงทรมานมากครับจากโรคนี้และไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเป็นแบบตัวเองฮะก็ทำไปในเชิงสัญลักษณ์เลยครับว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะทรมานเหมือนกับคนที่ไม่ได้นอนมา 5 วันอะไรประมาณนี้นะ โดยผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าสตรีมเมอร์ที่สตรีมแบบมาราธอนแบบไม่นอนเนี่ยมีคนทำไว้นานสุดกี่ชั่วโมงนะครับจากการค้นหาของผมนะครับเขาบอกว่าในปี 2017 มีชายคนหนึ่งครับที่มีนามว่าซัมมิตเป็นชายคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่สตรีม game ยาวนานที่สุดในปี 2017 เป็นการสตรีมแบบ World Longest Twitch Stream 2017 ครับคือนายซัมมิตนะครับได้เริ่มสตรีมตั้งแต่วันพุธที่ 18 มกราคมครับเวลา 15:12 น.ครับและสิ้นสุดในวันพุธที่ 25 มกราคมครับเวลา 6:45 น.ครับรวมเป็นเวลามากกว่า 160 ชั่วโมงครับ 1 นาทีและ 52 วิเกือบ 1 สัปดาห์เต็มครับเขาบอกว่าในระหว่างนั้นนะครับนายสมิธเนี่ยก็มีการตอบโต้กับเหล่าคนดูและเพื่อนๆผ่านช่องแชทและ Discord อยู่ตลอดเวลาด้วยครับพร้อมกับเล่นเกมบน Steam ไม่ว่าจะเป็น World of Warcraft League of Legends Outlast และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดครับคือนายสมิธยังบอกอีกนะครับว่าความใฝ่ฝันของเขาเนี่ยคืออยากเป็นนักแสดงตลกครับและเป็นผู้ทำลายสถิติโลกและก็มีอีกคนครับที่ถูกบันทึกโดย Guinness World Record ครับเป็นการสตรีมที่ยาวนานที่สุดในโลกครับก็คือ 259 ชั่วโมง 46 นาที 45 วินาทีครับทำได้โดยบริษัทหนึ่งในประเทศจีนครับโดยหัวข้อเนี่ยชื่อว่า Blue One Moving the World ครับที่แรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นการถ่ายทำปลาวาฬหรือว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องปลาวาฬสีน้ำเงินหรือว่าเป็นการแบบสตรีมในท้องทะเลอะไรก็ว่าไปครับแต่พอหาข้อมูลดีๆแล้วเนี่ยมันคือเป็นการพูดถึงรถยนต์ในจีนก็เท่านั้นเองครับเป็นการพูดถึงสมรรถภาพเป็นการทดสอบเครื่องยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งสถิตินี้นะครับทำได้โดยบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะครับเขาบอกว่าเป็นการสตรีมที่ยาวนานที่สุดนะผมคิดว่าด้วยความที่เขาเป็นบริษัทแบบนี้เขาคงไม่ให้พนักงานมานั่งสตรีมโดยไม่นอน 259 ชั่วโมงหรอกครับผมคิดว่ามันก็แค่เป็นการสตรีมที่เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆแล้วก็พูดถึงสเปครถยนต์เท่าที่ผมคิดนะเขาน่าจะนอนอยู่นะผมเลยคิดว่าสถิติโลกจริงๆเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในปี 2017 แหละครับที่สมิธเนี่ยเขาทำไว้ที่ 160 ชั่วโมงฮะผมคิดว่าลุงแกเนี่ยน่าจะทำได้อยู่นะเพราะว่าแค่ลุงแกสตรีมวอร์มเครื่องไปเนี่ยก็ 103 ชั่วโมงแหละครับที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากหรอกครับแต่ผมคิดว่าความคิดของลุงแกเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับและที่แกมาสตรีมเกมเนี่ยไม่ใช่เพราะเงินหรือชื่อเสียงนะครับแต่เพราะว่าอยากให้หลายคนเนี่ยตระหนักถึงความเลวร้ายของสงครามครับถึงแม้ว่าสงครามจะจบลงไปแล้วแต่สิ่งที่เหล่าทหารต้องพบเจอเนี่ยมันทรมานไปจนตลอดชีวิตเลยครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าลุงแกเนี่ยจะสตรีมถึง 160 ชั่วโมงหรือเปล่าครับซึ่งมันน่าสนใจนะแต่ผมก็แอบเป็นห่วงสุขภาพของลุงแกครับว่าจะไหวหรือเปล่าผมก็ไม่ได้อยากที่จะสนับสนุนให้คุณลุงเนี่ยสตรีมมาราธอนสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะเป็นห่วงสุขภาพแกแต่ด้วยความตั้งใจของแกและสิ่งที่แกพูดออกมาเนี่ยผมก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของลุงแกครับเอาล่ะครับผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ